สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการเพื่อชีวิตคิดบวกค่ะวันนี้พบกับดิฉันพรชนกไตรรัตนประดิษฐ์นะคะพาคุณผู้ชมมายืนอยู่ที่อาคารศูนย์เรียนรู้สุขภาวะนะคะของสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือว่าสสส.นั่นเองค่ะแน่นอนค่ะมายืนที่นี่แห่งนี้นะคะเราก็มีเรื่องราวดีๆมาฝากคุณผู้ชมรับรองค่ะวันนี้คุณผู้ชมห้ามพลาดถ้าพลาดแล้วนะคะจะเสียดายมากๆเลยเพราะว่าวันนี้มีเรื่องราวดีๆเป็นเรื่องใกล้ตัวคุณผู้ชมกันเลยค่ะวันนี้นะคะก็มีกิจกรรมดีๆนะคะกิจกรรมพิเศษสำหรับที่นี่เลยนะคะเป็นโครงการนะคะ One Day Camp สานสุขครอบครัวหัวใจรักโลกนั่นเองค่ะวันนี้มีกิจกรรมดีๆนะคะในเรื่องของขยะนี่แหละค่ะแต่แน่นอนพูดถึงขยะนะคะไม่ได้ไร้ค่าอย่างที่คุณผู้ชมคิดเลยนะคะวันนี้ถ้าใครอยากจะรู้เรื่องนะคะการแยกขยะและที่สำคัญแยกเพื่อไปเป็นรายได้แยกเพื่อไปเป็นกองทุนให้กับชีวิตตัวเองและก็ครอบครัวแหมเป็นยังไงคะดูแล้วแหมมันใหญ่โตจริงๆนะแต่จริงๆนะสามารถทำได้จริงๆเลยทีเดียวค่ะเพราะฉะนั้นนะคะวันนี้จะพาคุณผู้ชมไปดูเรื่องราวดีๆแบบนี้เรื่องขยะนี่แหละค่ะ
ที่ยางลบหรือว่าแกนดินสอพวกนี้ก็จะเป็นพวกขยะทั่วไป ส่วนใหญ่แล้วพวกนี้ทิ้งได้ไม่มีปัญหานะคะ กล่องนมเป็นวัสดุแทนไม้ได้ สามารถทำบ้านน็อกดาวน์ก็ได้ ทำฝ้าเพดานหลังคาก็ได้ ฝาไว้นะคะ
คุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะก็เป็นการบรรยายของพี่ปุ๊ฉัตรสนันนั่นเองค่ะในเรื่องราวของการแยกขยะนะคะก็จะมีการแยกไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของลังกระดาษหรือว่ากระดาษสีทั่วๆไปรวมถึงพลาสติกขวดพลาสติกต่างๆด้วยเกิดว่าคุณผู้ชมนั้น
แล้วก็เก็บมันจะมีพื้นที่จัดเก็บได้เยอะนะคะ แล้วก็ในส่วน อันนี้เลยนะคะว่าพลาสติกกรอบ แป๊บนึงค่ะพลาสติกกรอบจะให้แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งในชีวิตประจำวันที่เราเห็นชัดที่สุดหน้ากากโทรศัพท์
สนใจอยากจะนำขยะในบ้านนั้นไปแยกขายนะคะมีวิธีการในวันนี้เดี๋ยวหลังจากนี้นะคะเราก็จะไปดูกันว่ากิจกรรมการแยกขยะจริงๆแล้ว
หรือว่าโทรศัพท์บ้านนะคะขวดน้ำปลาขวดน้ำมันพืชเดี๋ยวนี้ก็กลายเป็นพลาสติกใสหมดแล้วนะคะ
มีวิธีปฏิบัติอย่างไรให้มันถูกวิธี
ค่ะ พลาสติกขาวขุ่น
เดี๋ยวต้องมาดูกันค่ะ
นะคะ
เอาขยะที่อยู่ตรงนี้สมมุติเราเขียนว่าถุงขนม เราควรจะทิ้งที่ถังขยะสีอะไรคะจำได้หรือเปล่า สีน้ำเงินเยี่ยมมาก เราก็วิ่งมาเลยตุ๊ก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 แต่ไม่ต้องทิ้งจริงๆ เอามาวางไว้ข้างหน้าตรงนี้ เริ่มค่ะ เอาเลยค่ะ ช่วยกันเลยค่ะใจเย็นใจเย็น
ไม่ต้องรีบลูกไม่ต้องรีบ อ่านให้ชัดเจนแล้วค่อยๆวางนะคะ ส่วนใหญ่ไม่น่าจะยากนะคะ
คุณรู้หรือไม่ว่าเราร่วมกันสร้างปริมาณขยะกว่า 40,000 ตันต่อวัน หรือเทียบเท่ากับน้ำหนักของรถเก๋งถึง 40,000 คัน เราทิ้งเงินไปกับการจัดการขยะกว่า 60 ล้านบาทต่อวัน ถ้าทุกๆคนร่วมมือกันจะทำให้เมืองไทยใหม่เอี่ยมได้ไหม และถ้าทุกคนร่วมมือกันจะเกิดอะไรขึ้น เริ่มต้นจากที่บ้านคุณ เราแบ่งขยะคร่าวๆออกได้เป็น 3 ชนิด ขยะรีไซเคิล ขยะย่อยสลาย และขยะอันตราย ที่เราจำเป็นต้องแยก เพราะขยะแต่ละชนิดมีที่ไปไม่เหมือนกัน นี่คือสถานีแยกขยะ ธนาคารขยะในโรงเรียน และลานปุ๋ยหมัก ที่สถานีแยกขยะ เราสามารถแลกขยะรีไซเคิลและขยะพิษกลับมาเป็นเงินเข้ากระเป๋า ที่ลานปุ๋ยหมักเราจะได้ปุ๋ยหมักชีวภาพทำให้ไม่ต้องไปซื้อปุ๋ยเคมีให้สิ้นเปลือง ที่ธนาคารขยะในโรงเรียน โรงเรียนสามารถนำขยะไปขายและนำเงินกลับมาใช้ประโยชน์ ถ้าทุกคนร่วมมือกันง่ายๆ จะเกิดเป็นวัฏจักรขยะที่สามารถสร้างรายได้ให้กับทุกคน ถ้าเราเริ่มต้นจัดการขยะตั้งแต่วันนี้ นอกจากจะไม่ต้องเสียเงิน 60 ล้านบาทต่อวันแล้ว เรายังจะได้เงินคืนกลับมาถึงวันละ 40 ล้านบาท หรือรวมแล้วเท่ากับเราจะประหยัดเงินให้ประเทศได้วันละ 100 ล้านบาท ภายใน 1 ปี เราสามารถรักษาเงินให้ประเทศไทยได้ถึง 36,500 ล้านบาท คิดดูว่าเงิน 36,500 ล้านบาทจะสามารถมาช่วยพัฒนาประเทศได้ขนาดไหน ประเทศไทยจะเอี่ยมได้ถ้าทุกคนแค่ลงมือทำ
สำหรับกิจกรรมในวันนี้นะคะขาดไม่ได้เลยสำหรับวิทยากรคนสำคัญค่ะ ซึ่งก็ยืนอยู่ด้วยกันตรงนี้แล้วพี่ปุนั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มาต้องขอให้พี่ปุช่วยแนะนำหน่อยว่าพี่ปุเป็นใครจากไหนมีความเกี่ยวข้องอย่างไรกับกิจกรรมในวันนี้คะ
ก็จริงๆพี่เป็นกลุ่มกิจการเพื่อสังคมด้านสิ่งแวดล้อมนะคะ
ค่ะ
ทำเรื่องของการจัดตั้งธนาคารขยะออมทรัพย์แล้วก็ศูนย์แปรรูปวัสดุเหลือใช้
ค่ะ
และอีกอย่างหนึ่งก็คือเรามีเรื่องของกิจกรรมร้านค้า0 บาทด้วยค่ะ
เรื่องของการแยกขยะกิจกรรมที่มาส่งเสริมในวันนี้หัวใจหลักๆเลยที่พี่ปุ๊คิดมาเนี่ยมันคืออะไร
ก็หัวใจหลักๆคือเราต้องการสร้างการมีส่วนร่วมของคนมาร่วมกิจกรรมแต่ว่าสร้างอย่างยั่งยืนนะคะคือมาร่วมกิจกรรมในวันนี้แล้วมาปฏิบัติแล้วมาเอาองค์ความรู้ไปแล้วสุดท้ายกลับไปที่บ้านสามารถไปปฏิบัติได้ต่อเป้าประสงค์หลักของพี่ในเรื่องการทำเรื่องของธนาคารขยะออมทรัพย์อย่างแรกคือเราต้องการช่วยกันลดปริมาณขยะของในชุมชนของในบ้านเราให้มันลดลงอยากให้คนเห็นความสำคัญของการคัดแยกจากการสร้างวินัยในการคัดแยกสู่วินัยในการออมทรัพย์ผ่านขยะ
ค่ะ อืม ค่ะ อื
หลังจากนั้นเราก็สามารถที่จะเอาวัสดุเหลือใช้ที่คัดแยกแล้วเนี่ยมาสร้างอาชีพคนในชุมชนที่ด้อยโอกาสได้
แหมเรายืนอยู่กับพี่ปุ๊ขนาดนี้แล้วนะคะคุณผู้ชมฟังกันให้ดีๆเลยนะคะสำหรับวันนี้การแยกขยะค่ะพี่ปุ๊หลักง่ายๆเลยที่เราจะนำไปใช้ในครัวเรือนของเราได้เนี่ยทำยังไงบ้าง
ก็อย่างแรกเลยนะคะก็จริงๆแล้วเนี่ยขยะในครัวเรือนเนี่ยถ้าแยกออกมามีไม่กี่ชนิดเองนะคะในครัวเรือนก็จะมีขยะอินทรีย์ก็พูดง่ายๆว่าพวกเศษอาหารเศษผักแล้วก็แยกไว้ถุงหนึ่งนะคะอีกอย่างหนึ่งก็คือขยะรีไซเคิลก็พวกขวดพลาสติกขวดน้ำดื่มอะค่ะนะคะขวดนมต่างๆพวกนี้กระดาษหนังสือพิมพ์หรือว่าสิ่งที่เราใช้ในบ้านเรานะคะขวดแชมพูพวกนี้เป็นพวกรีไซเคิลสามารถไปขายได้ก็แยกไว้อีกถุงหนึ่งส่วนพวกแบตเตอรี่อะไรเงี้ยเราอาจจะมีไม่เยอะพวกถ่านไฟฉายพวกนี้ก็เป็นขยะเขาเรียกว่าขยะเป็นพิษหรือว่าขยะทั่วไปนะคะพวกนี้ก็แยกเอาไว้ให้กับเทศบาลหรือกทมก็ได้ค่ะ
จะติดต่อพี่ปุ๊ได้ยังไง
ก็จริงๆถ้าให้สะดวกที่สุดให้โทรเข้ามือถือดีกว่านะคะก็เดี๋ยวจะให้เบอร์นะคะก็ 085
ค่ะฟังกันให้ดีๆเลยนะคะ
909 7779
นะคะคุณผู้ชมจำไว้เลยแล้วว่าจะได้ให้พี่ปุ๊ไปช่วยเป็นพี่เลี้ยงนะคะเพื่อประโยชน์ดีๆกับสิ่งแวดล้อมรวมถึงครอบครัวและชุมชนของคุณผู้ชมด้วยนั่นเองค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณมากเลยค่ะพี่ปุ๊ขอบคุณมาก
ค่ะสวัสดี
เดี๋ยวจะให้แต่ละครอบครัวเนี่ยได้1ถุงนี้จากนั้นค่ะจะให้ทดลองคัดแยก
ที่ดีมีรางวัลนะคะคัดถูกคัดดีนะคะ
ลงมาช่วยกันได้เลยนะคะ
ให้แยกเป็นกองไว้
ใส่ถุงได้เลยนะคะคุณแม่
เอาละค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะก็มาถึงวินาทีสำคัญกันแล้วนะคะสำหรับกิจกรรมในวันนี้นั่นก็คือเป็นช่วงของการแยกขยะค่ะหลังจากที่แต่ละครอบครัวนะคะวันนี้ก็ได้รับความรู้ในด้านทฤษฎีกันไปแล้วนะคะว่าจะมีการแยกขยะอย่างไรบ้างค่ะตอนนี้นะคะก็ได้ลงมือกันแล้วนะคะนำขยะแต่ละชนิดนั้นมาแยก
ก็ทีมที่ได้ ราคาเยอะที่สุดนะคะก็จะเป็นทีมของ คุณจุ่มนะคะ แล้วก็แยกได้ดีด้วยนะคะ
เป็นยังไงกันบ้างคะวันนี้ได้นำทฤษฎีความรู้ในการแยกขยะมาใช้นำไปใช้แล้วได้ประโยชน์อะไรไหม
ค่ะก็มันก็ช่วยหนึ่งก็คือช่วยเพิ่ม สิ่งแวดล้อมให้โลกนะคะไม่ใช่เฉพาะแต่ครอบครัวเราก็เป็นครอบครัวของคนอื่นด้วยทั้งโลกด้วยนะคะแล้วก็ลูกก็ได้มีเงินเก็บเพิ่มขึ้นนะคะเวลาเอาไปขายค่ะ
เป็นยังไงบ้างครับวันนี้ร่วมทำกิจกรรมดีๆแบบนี้ครับ
สนุกครับได้ความรู้ด้วยครับ
วันนี้ได้อะไรบ้าง
การแยกขยะการ รีไซเคิลครับ
เสร็จหรือยังคะนี่
เสร็จแล้วค่ะสับสนเรื่องกระดาษนิดหน่อยเปิดคู่มือดูแล้วค่ะ
ค่ะ อ๋อ อ๋อต้องถึงขนาดมีคู่มือกันเลยทีเดียว
กระดาษมันแยกได้อีกหลายประเภท
อ๋อค่ะ
พอมาเรียนเราก็เลยเริ่มรู้ว่ามันไม่ใช่ว่ากระดาษอย่างเดียวราคามันต่างกันนะคะ
อ๋อ คุณผู้ชมคะราคาต่างกัน <laughs> อันนี้ขอย้ำเลยนะ
ใช่
<laughs> นี่คือว่าอันไหนราคาแพงสุดนี่แยกไว้ก่อนเลยใช่ไหมคะ
ขาวดำ ขาวดำ
อันนี้
อ๋อ
จะถูกกว่า
ค่ะจริงๆอันนี้แพงสุดเลยใช่ไหม
ค่ะเวลาไปชั่งกิโลขายนะคะ
ค่ะ
เขาบอกว่ากิโลละประมาณ5-6 บาทอันนี้จะ1 ถึง 2 บาทเพราะนั้น
อ่า
ถ้าเราไม่แยกเขาก็จะให้เราเป็นราคากระดาษรวม
ถูกที่สุด
ใช่ถึงว่าเราเก็บเยอะๆทำไมเราขายได้น้อย
จะได้จูงใจจะได้จูงใจในการแยกขยะ
ใช่ราคาต่างกันเยอะ
ค่ะ ได้เลยอ่ะคุณผู้ชมคะเห็นแล้วใช่ไหมคะ <laughs> กระดาษแบบนี้ราคาแพงกว่าเยอะเลย <laughs> เพราะฉะนั้นเลิกทานขนมดีกว่านะ <laughs> ค่ะขอบคุณมากค่ะ คุณผู้ชมคะวันนี้นะคะก็พาเรื่องราวดีๆแบบนี้นะคะมาให้กับคุณผู้ชมนะคะอย่างที่บอกไปเป็นยังไงบ้างค่ะเรื่องของขยะแต่ไม่ขยะอย่างที่เราคิดกันเลยนั่นเองนะคะที่นี่นะคะศูนย์เรียนรู้สุขภาวะแห่งนี้ค่ะก็มีกิจกรรมดีๆแบบนี้นะคะมาฝากทุกๆคนนะคะให้มาร่วมกิจกรรมเพื่อประโยชน์ของสังคมนั่นเองค่ะคุณผู้ชมคะสัปดาห์หน้าคราวหน้าห้ามพลาดเลยนะคะเรายังมีเรื่องราวดีๆนะคะสำหรับกิจกรรมการคัดแยกขยะแล้วก็เรื่องของขยะมาฝากกันต่อด้วยค่ะนั่นก็คือในเรื่องของ Eco DIY หรือว่านำของเหลือใช้นั่นเองนะคะมาเพิ่มมูลค่าที่สำคัญเพิ่มรายได้นั่นเองเพราะฉะนั้นนะคะคราวหน้าห้ามพลาดค่ะเรายังมีเรื่องราวดีๆมาฝากคุณผู้ชมอีกค่ะแต่สำหรับวันนี้โหเสียดายหมดเวลาแล้วนะคะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะคะสสส.ค่ะสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพนะคะและหนังสือพิมพ์ Daily News ด้วยค่ะวันนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ